ค่ะกระซิบบอกเล่า ในวันนี้เราแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถบ้านมือเดียวนะคะ สไตล์เดิมๆค่ะหน้าหลังเดิมๆนะคะ ซื้อไปประกอบอาชีพกันสบายๆทุกท่านเพราะมาในราคาที่เบาๆนะคะ เพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประกอบอาชีพได้เลยนะคะ เชฟโรเลตปี ศูนย์หก ในโฉมของไฟตา สอง ชั้น เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซลค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี ใช้ดีวิ่งดีประหยัดด้วย เครื่องยนต์แน่นๆ ไม่ไอไม่พ่นนะคะ รถใช้งานได้ปกติเลยค่ะทุกท่านสวยทั้งภายนอกและภายใน ภาษีพรบปี หกเจ็ด สีสันรอบคันโดยรวมยังดูดีแม้มีริ้วรอย และตำหนิบ้างบางจุดดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจนะคะทุกท่านรูปนี้เลยนะคะ ช่วงล่างแน่นๆค่ะขับดีคัสซีสวยเล่มชุดโอนมีครบ พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ สนใจเน้นเดินทางไปดูตัวจริงกันก่อนนะคะ ไปดูสภาพรถและตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วย เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขาย แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดเรียบร้อย ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ